สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ต้องก็จะมาย่างหมูนะคะ
ขออนุญาตตามนะคะ
เนี่ยซื้อมาแพ็คละ75 บาทค่ะ หมูสามชั้นสไลด์แบบบางมากเลยนะคะ ก็จะย่างเตาเลย นี่ค่ะ สวยๆค่ะ น่ากินมากเลย แล้วก็มีกุ้งค่ะ กุ้งหัวใหญ่นะคะวันนี้ กุ้งแม่น้ำใช่ปะ เจนใช่กุ้งแม่น้ำไหม
ไม่ทราบ ไม่ค่อยรู้จักกุ้งเท่าไหร่
นี่ค่ะ เราก็จะมาย่างแบบ หมูสามชั้นคล้ายเบคอนเลยนะคะทุกคน แล้วที่เหลือเดี๋ยวเราจะเอาไว้ใส่กับผัดหมี่โคราชจ้ะ กินฉ่ำๆ นี่ค่ะย่าง ใช้ง่ายมากเลยนะคะเตา หมูย่างหมูของเบทาโกนะคะ จะย่างสักครึ่งหนึ่ง หอมมากเลยค่ะกลิ่นหอมทั่วห้องเลยนะคะทุกคน วันนี้อากาศ เริ่ม ดีขึ้นนิดหน่อยค่ะ จันจ๋าเอาจานมาใส่เบคอนของหนูหน่อย
เอาไว้อีกฝั่งหนึ่งได้ไหม ไว้อีกฝั่งหนึ่งก่อนได้ไหมคะ
โอเคได้จ้ะ
เพราะว่าจานไม่ว่าง
ได้ค่ะ โอ้อาจารย์จ้า ย่างไปก็ร้องเพลงไปนะคะ นี่ค่ะต้นไม้ ย่างกรอบๆเกรียมๆนะคะทุกคนเนี่ยเบคอน กินกับน้ำจิ้มกินกับส้มตำก็ได้ค่ะ อร่อย สุกแล้วค่ะแป๊บเดียวเองนะคะทุกคน